สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมนายต่อตะวันคามคนเดิมอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ผม สั่งหนังสือมาจากสำนักพิมพ์สยามนะเว็บสยามอินเตอร์คอมิกนะครับ เราจากกล่อง เอส เอ็ม เอ็ม Plus คือ ผมสั่งไปนานแล้วนะครับ แล้วก็ชำระเงินไปประมาณ สี่ห้า วันแล้ว สี่ห้า วัน หกเจ็ด วันแล้ว แต่ ก็ยังไม่ส่งมาอีกผมก็เลยทักไป พอทักไปเขาก็ส่งมาให้ครับ ต้องใช้สูตรนี้ฮะ ถ้าใครจะสั่งกับเว็บสยามอินเตอร์คอมิกนะ สำหรับการ์ตูนหนังสือที่ไม่ได้ pre นะ แต่ถ้า pre-order ก็ต้องรอครับ แต่ผมผมสั่งมาคือ ไม่ใช่ pre-order ฮะ ก็เลย เขามีเขาก็จัดให้เลย ถ้าผมโทรไปนะ ถ้าอ่าไม่ใช่โทรไปสิ ผมติดต่อไปนะ ถ้าผมไม่ติดต่อไปคงคงจะยังไม่ได้นะ มันนานซะเหลือเกิน ผมก็เฝ้ารออยู่ วันนี้มาแล้วผมก็จะแกะให้ดูเลยนะครับว่า นี่คืออะไรบ้าง คือการ์ตูน ผมสั่งวันพีซเล่มตั้งแต่เล่มหนึ่งถึงเล่มที่ เอ่อ สามสิบเก้านะฮะมานะ เพราะว่าผมผมมีอยู่ตั้งแต่เล่มที่สี่สิบขึ้นไปจนถึงเล่มปัจจุบันอยู่นะครับ ผมก็เลยจะสั่งมา อันนี้คือที่คั่นหนังสือ สองอัน สั่งหนังสือไปเยอะแยะได้ที่คั่นหนังสือสองอันเนี่ย เจ๋งจริง อันนี้คือรายการนะฮะ รายการของหนังสือนะครับ อันนี้เลย เล่มสามสามกับสามสี่ไม่ได้สั่งนะ เพราะว่าผมมีอยู่ บังบังเอิญเล่มที่สามสิบสี่ไม่มีพอดีครับในเว็บ แต่ผมมี ก็เลยอ่ะโอเคเลยครับบังเอิญจริงๆ ไปดูกันนะครับว่ามันจะ ครบตามกำหนดหรือเปล่านะฮะ ตัดไปเลยครับผม มาดูครับการ์ตูนชุดที่ผมสั่งไปนะครับเป็นเป็นชุดที่เขาฝาด flash sale นะฮะ อ่าเป็นการ์ตูนชุด สิบเอ็ด สิบเอ็ดเล่มจบมั้งครับ เป็นการ์ตูนนานนะครับ ศพปีศาจนะฮะ ชิกิ อ่าการ์ตูนนี้ผมได้ ดูอนิเมะแล้วนะฮะเป็นอนิเมะตั้งตั้งนานแล้วแหละ แต่ว่าผมเห็นมันลดราคา หนึ่งชุดเนี่ยสิบเอ็ดเล่มเนี่ยร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะผมก็เลยซื้อมานะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวไปลองรีวิวดูฮะ ชุดเก่าแล้วครับ ไปชุดหนึ่งแล้วนะ แล้วก็การ์ตูนที่มัน มันจัดชุดแบบ flash sale อีกอีกเรื่องก็คือ การ์ตูน The Shock นะครับ The Shock Comic นะครับมีหกเล่มครับหนึ่งชุด ทั้งหมดหกเล่มนี่แล้วก็ร้อยเก้าสิบเก้าบาท นะครับ ไม่รู้ตอนนี้มันยังเหลืออยู่ไหมฮะถ้าอยากได้ก็ลองไปหาดูครับ ที่เว็บสยามอินเตอร์คอมิกแล้วเรามาดู One Piece นะครับ นี่ครับเล่มหนึ่งนะ หนึ่ง สองสามนะครับผม ใส่เข้าไป เมื่อกี้มีสามเล่ม อันนี้เล่มหกเล่มเจ็ดเล่มแปดนะฮะ เล่มเก้า นี่เล่มสิบเจ็ด เขาไม่ได้เรียงมานะครับผมผมต้องไปหาเรียงดูเอา เองนะฮะ ก็โอเคครับสำหรับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ฮะเดี๋ยวผมจัดก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับผม